ช่วงสายของวันหนึ่ง มีเด็กน้อยนั่งเล่นอยู่กลางบ้าน มีรถกระบะถอยมาจากหน้าบ้าน หลังรถกระบะมีผู้ชายนอนอยู่ เด็กน้อยคนนั้นหันไปมอง เห็นว่าเลือดอาบเต็มเสื้อของผู้ชายคนนั้น และเด็กคนนั้นก็กวาดสายตาไปที่หน้าของผู้ชายคนนั้น มีกระจกปักอยู่บนหน้าผากชิ้นใหญ่มาก เลือดที่อาบอยู่เต็มใบหน้า แต่เด็กคนนั้นก็จำได้ว่านี่คือพ่อของเขา เด็กคนนั้นตกอยู่ในภวังค์ทั้งเศร้า เสียใจ ตกใจ สูญเสีย อ้างว้าง เหมือนอยู่ในบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง ความเจ็บปวด ที่รู้สึกสูญเสียพ่อ แต่เด็กน้อยคนนั้นเด็กเกินไปที่จะร้องไห้ เพราะตกอยู่ในภวังค์ของความเศร้าและความอ้างว้าง ความเสียใจ เด็กน้อยในวันนั้นก็คือผมในวันนี้ เด็กน้อยคนนั้นก็คือผมในวันนี้ ผมมีความเข้าใจดีถึงความรู้สึกของญาติ ความรู้สึกของคนข้างหลังของคนไข้ผม ทุกครั้งที่ผมผ่าตัด ความรู้สึกมันออกมาจากจิตใจลึกๆ ที่ผมเองก็เคยรู้สึก เบื้องหลังของมีดที่ใช้ผ่าตัด ผมรู้ว่าคนข้างหลังของคนไข้เนี่ย ลูก พ่อแม่ฝากความหวังไว้กับมีดของผม น้ำตาของลูกคนไข้ น้ำตาของญาติคนไข้ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวด ถ้าผมช่วยเหลือคนไข้ผมไม่ได้ เลือดทุกหยดเลือดที่อาบอยู่บนหัวของคนไข้ทุกครั้ง ผมจะนึกอยู่เสมอว่า ถ้าวันหนึ่ง ผมมีโอกาส ได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่างจริงจัง ผมก็ทำมันอย่างเต็มที่ เพราะว่าความรู้สึกที่ผมเคยรู้สึก ผมเข้าใจดี ถึงความเสียใจของญาติของคนข้างหลัง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาที่นานมากสำหรับความรู้สึกที่ผมรู้สึกเศร้าที่ได้แค่ยืนจับเท้าพ่อแล้วก็มอง วันนี้ผมมีโอกาสช่วยเหลือคนอื่น ผมได้แค่หวังว่าทุกครั้งที่ช่วยเหลือคนไข้บุญกุศลนี้จะส่งไปให้กับพ่อของผม สุดท้ายนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็มีน้ำใจไม่ประมาท จากหมอประชาผ่าตัดสมองสวัสดีครับ